สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆบน YouTube นะคะ แอดมินทุกๆช่อง แล้วก็ พี่น้องทางสปป.ลาวนะคะ ทักทายทุกๆท่านนะคะ ช่องพี่หลิวนำโชคนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนะคะ พี่หลิวนำโชคพารวยนะคะ นะคะ นี่เป็นแนวทางลาวพัฒนางวดที่แล้วนะคะ ได้นำแนวทางลาวพัฒนางวดที่แล้วมาให้รับชม นะคะ งวดวันที่สามเดือนเก้าหกห้านะคะ สูตรของ เดือนเดือนสิบนะคะ พี่หลิวเขียนผิด เดือนสามเดือนสิบนะคะ วันที่สามเดือนสิบ โค้งสุดท้ายพี่หลิวก็เด่นแปดเก้า ศูนย์เก้านะคะ ตัวเลขที่เข้าตัวเลขผลรางวัลนะคะ ผลรางวัลก็ สี่สองเก้าเจ็ดสี่เก้านะคะ ก็เข้าเฉพาะเลขวิ่งเก้านะคะ เพื่อนๆ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่ซีเรียสนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ นะคะ ให้หกเก้าหรือเก้าหกออกเก้าเจ็ดนะคะ เนาะ สี่ห้าเก้าเลขตารางก็ออกสี่เก้าเนาะ นะคะ เนี่ย พี่น้องจ๋าหลุดนะคะงวดนี้หลุดทั้ง ชุดอมตะแล้วก็โค้งสุดท้ายนะคะ เข้าเฉพาะ เลขวิ่งนะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะเก้าบนเก้าล่างนะคะ เราไปรับชมคลิปงวดต่อไปจ้าค่ะเพื่อนๆจ้าเรามารับชมแนวทางลาวพัฒนานะคะ งวด วันที่ห้าเดือนสิบหกห้า โค้งสุดท้ายบนล่างไปกลับนะคะ เด่นให้หกเจ็ด รองสี่นะคะ หกเจ็ดรองสี่นะคะ เลขตารางนะคะก็มาตามนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถจับได้นะคะ พี่น้องที่เขามารับชมฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนนะคะ ส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เรา ก็จะไปรับชม จับคู่นะคะ จับคู่เนาะพี่น้องเนาะ นะคะจับคู่ จับคู่มี หกเจ็ดเนาะ นะคะ หกเจ็ดหกสี่เจ็ดห้าเด่นให้ อ่า ตัวนี้ก็เป็นตัวเด่นอยู่เหมือนกันนะคะ หกเจ็ดหกสี่เจ็ดห้านะคะเด่นเน้นให้มีหกเก้านะคะ ด้วยนะคะหกเก้าเนาะ นะคะ ไปต่อนะคะ ก็มี สี่ห้า หกห้า เจ็ดสี่นะคะเจ็ดแปดนะคะ ตัวเลขเนาะจะจะมาไหมงวดนี้เรามาลุ้นกันต่อนะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องจ๋ามีเข้ามีหลุดเนาะ ตัวเลขนะ ค่ะ เป็นเพียง แนวทางที่ทำตามสูตรนะคะคำนวณตัวเลขนะคะมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องจ๋างวดที่แล้วเข้าอยู่ห้าเก้าเนาะโค้งสุดท้ายห้าเก้า งวดที่ผ่านมา อ่าก็หลุดนะคะเข้าแต่เลขเก้าวิ่ง เลขสามตัวเนาะจ้ะมาฝาก เจ็ดแปดสามแล้วก็แปดเจ็ดสองนะคะงวดนี้โค้งสุดท้ายเนาะ นะคะโดยรวมนะคะก็จะมี เด่นหกเด่นเจ็ดนะคะรองสี่ไปนะ เด่นหกเด่นเจ็ดรองสี่ก็คล้ายกับอัน สูตรอมตะนะคะเพื่อนๆจ้ะ ขอบคุณที่มารับชมร่ำรวยเงินทองสวัสดีค่ะ